omega909 ครับ วันนี้วันที่ 29 มกราคม 64 วันนี้ จะมาเติม omega909 ในรถ 4JJ1 D-Max ปี 2012 เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปไม่เกิน 1,000 โล บอกว่าอุ่นเครื่องให้ร้อนจัด เติมโอเมก้าเข้าไป ติดเครื่องทิ้งไว้ 5-10 นาที โอ้เทเลยครับ เทคว่ำไปเลย ซูมไม้ใกล้ เห็นไหมโคตรเหนียว โคตรเหนียว โคตรหนืด ใส่รถเครื่องได้บิ๊กไบค์ได้3คันนี้ แต่ถ้ารถเวฟเนี่ย เวฟก็ได้หลายคัน 6 คันหรือเท่าไหร่นะ ที่ฝานี่ก็มีนะ แล้วค่อยคว่ำอันนี้เราก็ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมง แล้วมาสตาร์ทเครื่องให้มันเครื่องมันร้อน แล้วจะได้ทดสอบดูว่ามันลื่นขึ้นกว่าเดิมไหม โอเค มันต้องเติมตอนเครื่องร้อน ถ้าไม่งั้นมันไอ้นี่ มันข้นมาก มันจะไม่ผสมกับน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวมันไปจับที่นู่นที่นี่เสียหาย ต้องใส่ตอนน้ำมันเครื่องร้อนให้มันละลายแตกตัวนี่แหละ โอเค stop ก่อน